ไม่มีตำหนินะอาจารย์นะ ท้องท้องห้าเดือนเหรอ
ยังไม่ถึงดี
ประมาณ
อีกไม่กี่วันน่ะก็ห้าเดือน
อ๋ออีกไม่กี่วันห้าเดือน
ไม่กี่วันก็ห้า
แข้งถกซี่โครงสุดไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
โอเคครับ
ตำหนิไม่มีเลย
ได้อาจารย์ได้ได้เดินหน่อยครับเดินหน่อยชมหน่อยชมหน่อยชมสวยๆหน่อยลูก
เดิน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 
เออชมหน่อยชมแดดสวยๆหน่อย ดีมากดีมาก อาจารย์เดี๋ยววัดความสูงให้ผมหน่อยนะวัดวัดความสูง วัดความ ไม่มีตำหนินะอาจารย์นะ ท้องท้องห้าเดือนเหรอ
ยังไม่ถึงดี
ประมาณ
อีกไม่กี่วันน่ะก็ห้าเดือน
อ๋ออีกไม่กี่วันห้าเดือน
ไม่กี่วันก็ห้า
แข้งถกซี่โครงสุดไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มี
โอเคครับ
ตำหนิไม่มีเลย
ได้อาจารย์ได้ได้เดินหน่อยครับเดินหน่อยชมหน่อยชมหน่อยชมสวยๆหน่อยลูก
เดิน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 
เออชมหน่อยชมแดดสวยๆหน่อย ดีมากดีมาก อาจารย์เดี๋ยววัดความสูงให้ผมหน่อยนะวัดวัดความสูง วัดความ